สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเก็บตกจากเนชั่นในวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ครับนี่แค่วันพุธนะอากาศร้อนมาก
ไปดูข่าวดีในวงการพระสงฆ์องค์เจ้ารวมถึงวัดวาอารามบ้านเรากันบ้างนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าทางองค์กรยูเนสโกนะครับได้มอบรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งให้กับโครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์ของวัดประยุรวงศาวาสนะครับจากองค์กรยูเนสโกในประเภทการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่ประเทศไทยของเราได้รับรางวัลนี้จากทางองค์กรยูเนสโกซึ่งวันนี้นะครับก็มีทางเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสก็คือพระพรหมบัณฑิตได้มารับมอบจากทางองค์กรยูเนสโกครับสาเหตุเนี่ยนะครับที่ทำให้องค์กรยูเนสโกมอบรางวัลนี้ให้ทางเจ้าอาวาสเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าทางวัดได้รักษาสิ่งที่เป็นมรดกอันทรงคุณค่าเป็นโบราณสถานไว้อย่างดีและมีการบูรณะคงรูปลักษณ์เดิมเอาไว้โดยไม่ได้มีการทำลายพร้อมทั้งใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อีกทั้งพระบรมธาตุมหาเจดีย์เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีทุกฝ่ายร่วมกันบูรณะดูแลครับไม่ว่าจะเป็นกรมศิลปากรสถานศึกษากรมการศาสนารวมถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับใช้เวลาดำเนินการทั้งหมด หก ปีจึงบูรณะแล้วเสร็จในปี ห้าสี่ ใช้งบประมาณไป สามสิบแปด ล้านบาทครับ
อืมค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ประเทศไทยได้รับรางวัล
ครับ
อืมเอาละส่งคุณผู้ชมพักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาช่วงหน้าติดตาม สิบข่าวเด่นกันต่อค่ะ